สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งโมเดลที่สายลุย สายวิบากรอคอยกันมานานกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Yamaha WR สี่ห้าศูนย์ F ปี สองพันยี่สิบห้า ที่คราวนี้มาในรูปแบบที่ถูกยกระดับทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งสายแข่งและสายทัวริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Yamaha WR สี่ห้าศูนย์ F ใหม่ยังคงเอกลักษณ์ในความดุดันและพร้อมลุยไว้เช่นเดิม แต่ถูกปรับเปลี่ยนหลายส่วนให้มีความเพรียวบางและเฉียบคมมากขึ้น ชุดแฟริงด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยว รับกับไฟหน้าเลดทรงแคบเฉียบเหมาะสำหรับการขี่ในทางแคบหรือภูมิประเทศที่ท้าทาย แฮนด์บาร์และเบาะนั่งปรับให้เข้ากับสรีระของผู้ขี่ได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้การควบคุมในระยะไกลหรือขณะกระโดดเนินนั้นสะดวกยิ่งกว่าเดิม ในส่วนของด้านหลังนั้นยามาฮ่ายังคงใช้ซับเฟรมอลูมิเนียมที่น้ำหนักเบาและแข็งแรง ท่อไอเสียใหม่ถูกย้ายตำแหน่งให้เก็บซ่อนและกระชับกับตัวรถมากขึ้น เบาะหลังเรียบและบางลงช่วยให้ผู้ขี่สามารถขยับตัวได้ง่ายขึ้นในระหว่างการบังคับเลี้ยวหรือกระโดดผ่านอุปสรรค ขยับมาดูด้านสมรรถนะกันบ้างครับ WR สี่ห้าศูนย์ F ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ สี่ จังหวะ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดที่สูงขึ้นในรอบต่ำ และตอบสนองรวดเร็วขึ้นในรอบกลางถึงสูง ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ถูกอัปเกรดให้แม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมกล่อง อี ซี ยู ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Yamaha Power Tuner บนมือถือ เพื่อปรับแต่งค่าการจ่ายน้ำมันและจังหวะจุดระเบิดได้ตามสภาพพื้นผิวที่ขี่อยู่ ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบ ห้า สปีด แต่ได้รับการปรับอัตราทดใหม่ให้เหมาะกับการวิ่งทางไกลและเทรลยากยากมากขึ้นคลัตช์แบบใหม่ให้การตอบสนองไวขึ้นและทนความร้อนได้ดี เหมาะกับการใช้งานที่ต้องเร่งหยุดบ่อยๆ ในสนามเอนดูโรหรือในภูเขา ระบบกันสะเทือนถือเป็นจุดเด่นเลยครับ โช้คหน้าหัวกลับ เค วาย บี ขนาด สี่สิบแปด มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบโมโนช็อคปรับระดับได้เต็มที่ทำงานร่วมกับเฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ช่วยให้ WR สี่ห้าศูนย์ F ควบคุมได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทรายหินลำธารหรือเนินชันๆ มาดูในส่วนของความปลอดภัยกันครับ WR สี่ห้าศูนย์ F ใหม่มาพร้อมระบบเบรกดิสหน้าหลังแบบลูกสูบเดี่ยว พร้อมคาลิปเปอร์แบบใหม่ที่ให้แรงเบรกดีขึ้น น้ำหนักเบาลงและทนความร้อนได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเอียงของรถ ที่ช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์หากรถล้มในสนามแข่ง ช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น แม้จะเป็นรถแนววิบากแต่ยามาฮ่าก็ไม่ลืมที่จะเพิ่มความทันสมัยให้กับ WR สี่ห้าศูนย์ F โดยติดตั้งหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดเล็กที่แสดงข้อมูลรอบเครื่องยนต์ความเร็วอุณหภูมิเครื่องยนต์และแรงดันไฟแบตเตอรี่ได้แบบเรียลไทม์และสามารถเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือได้ผ่านบลูทูธ สำหรับราคาวางจำหน่ายในประเทศไทย ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Yamaha Thailand แต่จากแหล่งข่าวคาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่อัดแน่นมาในคันนี้ สรุปแล้ว Yamaha ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถวิบากสายพันธุ์แข่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่จริงจังกับการขี่ในเส้นทางออฟโรด โดยเฉพาะสาย Enduro หรือ Rally ที่ต้องการทั้งความแรงความเสถียรและความแม่นยำในการควบคุมตัวรถถูกปรับจูนมาอย่างดีทั้งเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนและอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งหรือทางธรรมชาติ ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์ เอฟ ก็พร้อมพาคุณไปให้สุดแบบไร้ข้อจำกัด ถ้าคุณคือคนที่รักการขี่ทางฝุ่น และกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งการซิ่ง และการลุย ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากวงการสองล้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ